เอาเจ็ดเอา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 แปดกับเก้ามาเฮ็ดได้ดิ มันเด่นที่แปดงวด
สี่ห้านะครับ
แปด
โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายสรุปบนล่างไปเลย
โค้งสุดท้ายบนล่าง
เอาแขนแขนเลย
อ่าติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายบนล่าง
แปดสี่กระตัด
ครับผมโค้งสุดท้ายได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเข้ามาติดตามกันได้ครับผม
โอ้ยบนเหมือนระบบคือบ่ใครออก
รัฐบาล
ครับอาจารย์
เรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเด้อพี่น้อง
ครับผม
เป็นแค่แนวทาง เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะก็คิดคำนวณขึ้นมา ในช่วงโค้งสุดท้าย
แข็งหลายว่าซั่น
ประจำวันที่ สิบหก
แข็ง
เรียกออกวันอาทิตย์ตัวนี้เนาะ
ครับผม
วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม
ได้
โค้งสุดท้าย
ได้เดียวมือเดียว
ร่วมเลขประมูลน้ำมันนี่ เลขประมูลห้าแสน
ครับร่วมเลยครับผม
ร่วมอยู่ที่
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
บนล่าง เอาบนล่างก็ได้คือไอ้พวก
อันนี้มันได้มือว่า
บน หก สาม
ครับผม วิ่งบนหกกับสาม
หกกับสาม
สาม
เมื่อก็ให้ออกเอาด้านนี้หน่อยนะครู
สีแดงแล้วครับ
สีแดงจะชัดเนาะ
ครับ มันจะกึกมันจะจึงคืง
เนี่ยสีแดงเนาะ เอา เห็นว่างามรวม
ครับผม
สาม
เจ้าไม่ที่ผมโอ้มันนั่นนี่ก่อน
งามโอ้
โอ้โหอะไร
คือมีสีแน่นอน
มีสีมีเงาเข้าไป
ออกแท้ๆเป็นว่า
ครับผม
หกกับสามเน้นหก
ครับผม
อันนี้ในสูตรของอาจารย์เองเด้อจะมีอยู่สี่คู่ด้วยกัน
ครับผม
ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสามอันนี้คือบนอย่างเดียว
ครับผม
สามตัวแปดใส่ ก็จะเป็นแปดห้าสองแปดห้าสาม
ครับผม
อ่าเอาแปดใส่แต่อาจารย์จะเน้นให้แค่สองชุด คือแปด ห้าสอง แปด หกสอง นอกนั้นไปคิดตัวเอง
ครับผม
นอกนั้นไปคิดตัวเอง อันนี้คือตัวตัวเน้นของอาจารย์ ตัวเน้นเน้น
เน้นห้าสองกับหกสองครับผม
อ่า เพราะตัวนี้รู้สึกว่าจะซื้อไม่ได้แล้ว
หกสามครับผม
หกสามโอ้อันอัน
อ่า เลขประมูล มาหกกับสามเหมือนกันนะแต่เขาเจาะให้แปดหกเดี๋ยวลงเลขประมูลให้ตรงนี้
ครับผม ครับผม
เขาเจาะให้แปดหก เลขประมูลซองห้าแสนเนาะ
ครับผม
ซอง ห้าแสน อ๋อซองห้าแสน หก กับสามเจาะเม็ดเดียว
ครับผม
ตรงๆไม่ต้องกลับ
แปดหกครับผม
แปดหก อันนี้บน ซ่องบนนะพี่น้องอันนี้คือซองบน แต่ทุกคนคงเห็นหมดแล้วล่ะพอลงไปหลายคลิปแล้วอันนี้อันนี้คือในชุดสรุป
ครับ ครับผม
เราจะได้ว่าชนตัวไหนดูตัวไหนเนาะ
ครับ
เราจะได้เลือกถูกทีนี้ล่างในแนวทางเลขล่างของอาจารย์ ก็ยังเหมือนเดิมในแนวทางเลขล่าง เลขล่างของอาจารย์ก็ ยัง มั่นใจล่างวิ่งเหมือนเดิม เอาอาจารย์ในวิ่งยังเหรอ เก้ากับหาเด้เนาะหรือหรือเก้ากับสอง
ครับ
เก้ากับหาเนาะเอาเก้า กับห้า อ่า แมนแมนในแนวทางล่างอาจารย์เก้ากับห้า
ครับผมเก้ากับห้า
บิน นะ สอง ห้า เก้าเหมือนเที่ยวที่แล้วศูนย์ห้าเก้าเห็นปะ
ครับผม
อ่าแต่อาจารย์จะเจาะให้ เจาะให้แขนแขน เก้า
เก้า
สอง
สอง
แล้วก็ เก้าห้า
ครับเก้าห้า
เก้า ห้า ที่เหลือไปคิดตัวเอง <laughs> ที่เหลือไปคิดตัวเอง
ครับ
มัน <laughs> ก็มีอยู่แค่เนี้ยแม่นบ่
ครับ
ที่เหลือไปคิดตัวเอง หรือจะให้ลงให้เลยบ่ ลงเลยบ่สั่นเนาะ ลงก็ลง อ่ะ ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
เนี่ยตรงๆไม่ต้องกลับ อันนี้เราจะได้เลือกถูกแล้วนี่
ครับผม ชนกันเนาะ
ชนกัน
ชนกันบนล่าง
อืม เพราะฉะนั้นเลือกที่ล่าง
ครับผม
เพราะบนนี้เน้นไปแล้วนี่ตัวนี้เห็นไหม
ครับผม
อันนี้ในสูตรในสูตรห้าสองห้าสาม ก็แสดงว่าเด่นสุดๆคือ เก้าสองกับห้าสองล่าง
ครับผม
ในแนวทางตัวนี้เนาะ เก้าสองกับห้าสอง อันนี้มาค่อนข้างที่จะชุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะชน
ครับผม
เน้นเก้าสองห้าสองล่างเนาะ
อ่าใช่เก้าห้านี้ก็หายากแล้วไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตัววิ่งลูดเนี่ยถ้าเราจะให้เน้นนะ ให้เน้นจริงๆก็คงจะไปที่เลขห้า เนี่ยเลขห้าก็คงจะอยู่ชุดนี้
ครับผม
อ่ากับชุดนี้เนาะก็เป็นในตัว ปู่สี่ห้าเลขพารวย
เลขสามหางหนึ่งบ่หลายดอก
อ่าสลากใบหนึ่งเราก็มีความหวังแล้ว
ครับผม
อ่าปู่สี่ห้าอต้นเศรษฐีนำมาฝาก เอฟ ซี ในงวดนี้วันที่ สิบหก ตุลาคมเด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่าสิบหก ตุลาคมตอนนี้อากาศเริ่มเย็นเยือกอีกแล้ว
<laughs>
อ่าฝนก็ตกปล่อยๆมา
ครับผม
ทำให้เรารู้สึกว่าจะรวยเพิ่มพูนทวีคูณ <laughs> อ่าอากาศก็เย็น
ครับผม
วิ่งบนเน้นไปที่เลขหก
ครับผม
อ่ากับสามสายหลุดสายวิ่งใครมีเลขดีเลขเด่นนะนำมาจับคู่กับเลขหกกับเลขสามของอาจารย์
ครับผม
แต่ในสูตรของอาจารย์มีแค่สี่ชุดอาจารย์ก็ตัดเน้นให้แล้วมีห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม
ครับผม
เน้นไปที่เลขสองก็จะได้ห้าสองกับหกสองแต่ห้าสองนี้มาชนสูตรล่างก็จะเหลือที่หกสองก็คงจะเป็นชุดนี้เนาะ
ครับ
ชุดแปดหกสอง แปดห้าสอง แปดหกสอง หรือหกแปดสองนะพี่น้องแต่เลขประมูลถ้าเอาสามตัวเขาให้มาหกกับสามเลขประมูลนี้ก็น่าจะเด่นอยู่ที่เลขหกนะเพราะว่าเขาเจาะมาให้แปดหกเนาะ
ครับผม
เจาะมาให้แปดหกน่าจะเน้นที่เลขหกเลขประมูลห้าแสนนะอันนี้ซองบน
ครับผม
อ่าใครได้ดูไปแล้วก็ก็เอาสามมาใส่ก็จะเป็นสามแปดหก
ครับผม
ก็จะอยู่ชุดนี้เหมือนกันก็คือเอาแปดมาก็แปดหกสามเหมือนกันเนี่ยแปดหกสามใช่ไหม
ครับผม
เพราะแปดหลักร้อยนะเนี่ยนี่แปดหลักร้อยแปดห้าสองแปดห้าสามแปดหกสองแปดหกสามอันนี้คือตัวตรงของอาจารย์แต่เลขประมูลแปดหกเด้อพี่น้อง
ครับผม
เลขประมูลนี่แปดหกเพราะฉะนั้นเอาในตัวของเขามาก็สามแปดหกก็จะได้สามตัวส่วนในแนวทางล่างห้าสองนี่ใครชอบก็บนล่างเลยเพราะชนบนล่าง
ครับผม
ก็คงจะเน้นไปที่เลขสองเหมือนกันอ่าแต่ในตัวของเขาเก้าห้านี่ก็หายากแล้วตัวนี้หายากแล้วเพราะเลขตัวนี้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าเลขดีเลขเด่นประจำทุกงวดเนาะ
ครับผมแมน
ทุกงวดจะจะมีอั้นมีกันแต่อันนี้พอพอหาได้แล้วก็เป็นเลขรวย
จำทุกงวด ครับผมเก้าสองครับผม
อ่าเก้าสองอันนี้เลขวิ่งล่างจับวินสองห้าเก้าหรือใครจะไปเป็นบนก็ได้เก้าห้าสอง เก้าสองห้าเนาะก็ชนอยู่ที่ตัวนี้เหมือนกัน
ครับ ครับผม
แต่หกสองนี่เอาแปดใส่ ก็จะได้ตามนี้อ่ะก็เข้าใจตามกันเนาะ
ครับ
ครับ
ก็
ผม
ผม
ขอให้รวยๆทุกคนเด้อ
ครับผมครับผม
สุผู้สุคนเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเฮงๆรวยๆรักษาสุขภาพแนวโอ้ยอากาศเย็น
สาธุ
อากาศเริ่มเย็นแล้วครับหนาวหนาวล่ะ
การ
ครับผม
อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวอีกแล้วอ่ะก็เป็นธรรมดา
เริ่ม
อืม
ครับ
อากาศเริ่มเริ่ม
อ่ะปู่ให้
เออเริ่ม
หนาว
มาเป็นเพียงแนวทางพี่น้องชมอ่ะแคปหน้าจอไว้
หนาวแล้ว
เฮาก็นั่งผิงไฟรอเบิ่งเลขสลากคนตัว
ครับผม
นั่งภาวนาพุทโธ <laughs> เออเบิ่งเลขสลากเอาแคปเอาเด้อเอาไป
ครับผม
ครับผมครับผม
อ่ะกราบนมัสการครับผม
ครับกราบขอบคุณอาจารย์อะไรเนาะครับเนาะ
อืม
ครับผม เอาเพชรอ่าน
นี่นะอาจารย์อ่านเรียบร้อย